ครับก็สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทาง ช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอศรีขอรภูมินะครับซึ่งถ้าข้ามคลอง ไปฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกอำเภอหนึ่งนะครับแอดจำชื่อไม่ได้ว่าอำเภออะไรเนาะแต่ที่นี่ที่เรามาขอโชคนะครับที่แม่ตะเคียนแห่งนี้นะครับเดินทางมาพร้อมกับทีมงานหลายๆช่องนะครับซึ่งแม่ล่างนะครับแม่สมรนะครับเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อมาขอตัวเลขแนวทางขอโชคลาภนะครับให้กับ FC แฟนช่องแฟนเพจท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับวันนี้เรามาครั้งแรกนะครับเดินทางมานะครับตอนแรกตรงนี้จะรกมากเลยนะครับรกมากเลยเพราะว่าเป็น เถาวัลย์เยอะนะครับ หนามก็เยอะนะครับ ด้านหน้าของแม่ล่างที่ทำพิธีอยู่ขณะนี้นะครับจะเป็นคลองนะครับกั้นระหว่างอำเภอ ศรีขอรภูมิกับอำเภอ แอดจำไม่ได้นะครับเพราะว่าแอดก็เดินทางมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า วันนี้เราจะได้ตัวไหนอย่างไรไปรับชมกันเลย
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ให้เอา
สาธุสาธุ
เออ
ขอให้แม่นๆเด้อ
เออ
เขาสิเปิดปากกังแจ้งสว่าง
บาด
อยู่ใน ตา เป็นพมันไอ้หัว
ให้แม่น
กะลงมา
โอ้ยหลานก็มาไกล
มาลง ได้
คันสั้นลูกหลานบ่มาอีกได้คันบ่ถือ
น้อยเอ้ยน้อยพวก FC มือนี่
เออพวก FC มื้อนี้เออเพิ่นสิซอย
เสียง
มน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 เออเจ้าแม่เออเออ
ว่า จี น้อ
โอ้ยเพิ่นงามนังเด้ผมเพิ่น เอ้ย
โอ้ยจง
บ่มีกระจกเสียดายบ่มีกระจก
อยู่บ่เว้น
อืม
เอ เอ้ย เอ น้อ
สาธุ ปังๆเด้อ
โชชูเชียวโนเชียวโตโชอีเชียวโนโชเชียวจง เขาสิว่า FC เอ้ยเมื่อนี้แม่สิบอกแม่สิบอกตามตรง แม่ สิบอกตามตรงก็มีหกโอ้ยแม่เสียแนวใดเด้ย ตกเสียง อย่าง เลยบ่เว้นแม่แต่วันเสาร์วันอาทิตย์บ่เคยเว้นน้อลูกน้อย
แม่นแล้ว เอาสิบ่ค่อยได้เศร้าดอกไปตลอด
ไอ้จง
เออ เออ
บ่เคยเว้น โอ้ย ย เอ้ยน้อยน้ำ หนูชูชูเฉียวที่จังโกรู้เฉียวชูเยี่ยโตชูชูเฉียวดูชูเจียจินโกรู้จิน
ครับ
หนูชูเฉียวชูเฉียวโตชูเฉียวน้องกูชูเฉียวตังกูโตเฉียวโจเฉียวโตชูชูชูกงยังหนูชูเฉียวหนูชูเฉียวน้องกูเฉียวเฉียวเฉียวหนู ห้องกัน เสียหนึ่งได้แนวใดเอ้ยตกสิ่งอย่างแม่ที่เปิดประตูแม่ที่เปิดประตูให้ FC น้อยน้อย เอ็มไอที่น้อยน้อยเอ้ย
ดูมือดู
โอ้ยต้องน้อย
หก
ยกมือเบิ่งมือเปิด
แม่น่ะอย่าลืม
61 614นะครับ
614 ด้วยครับ
614 614
โอ้ย น้อง โนชูเชียวโตยูเชียวน้องกูเชียวบ่มีหยังดอกลูกเอ้ยมีแค่นั้นล่ะ
สองตัวบ่มีบ่ย่า
บ่มีดอกลูกเอ้
เขียนให้แน่นะครับเมื่อกี้มันบ่ค่อยชัดเจน
ย ว่าจังใด
ว่าอยากให้ย่าเขียนให้แน่
เขียนให้
โนชูชูเชียวโตยูเชียวน้อง มื้อนี้ก็ติดเอ้ยน้อยน้อย
บอกเลยครับห้องบอก
บ่นั้นเลยเขียนบ่เป็นเขียนบ่เป็น
เอาห้องบอกไม่เบิ้งบอกไม่เบิ้งครับ
บางแล้วแนวนี้นี่แน่ก็แน่นอน และพวก FC น้อยๆแนวใดใดเอ้ย
614แม่นบ่ครับ
ต กเสีย
นั่นนั่นยก
เดม
614
สี่
นางก็โอ้ยนอลูกน้อย
614
ไอ้ไฟน้ำ
มันบ่ค่อยชัดนะ มันปึกนะครับ เจ้าแม่เอ้ย
เจ้าแม่เอ้ยเขียนตะโกนให้แน่ครับ
ง โอ้สง น้อง
มนมนมน
จะมาเว้าเด้อให้แล้วก็แล้วตัวลูก
อย่าเว้าเด้อให้แล้ว
ให้แล้ว
614เนาะแม่นบ่โอ้
โนจูชิโตจูเฉียว
แม่ตะเคียน
โตโบงกัง ล่างกระตุกเอ้ยล่างน้อยน้อยล่างน้อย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 ก็น้อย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 
ดูมือด้วยค่ะดูมือ
น้อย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 
เออนั่นนั่นล่าง
64
น้องน้องน้องเกยน้อยน้อย
ตัวไหนเนาะครับ
โอ้ย ฝนนาผู้สวย เอ้ย ย
ยังบ่ทันหูครับบ่ชัดเจนครับ
นอน
เอาใหม่นะครับผม
โอ้ย
บ่ค่อยชัด
ยกมือแล้วก็นี่
นั่น
สี่
ติดยาง
ครับ
ลูกน้อยเอ้ยลูกน้อยเอ
นั่น
หก
้ย
46
ก็นั่นแหละโตไตนะ
นั่น
โอ้โตใต้46
หกใต้ใต้46
ใต้46
ล่าง
46
ล่าง46ล่างเอา
บน614
โชดูชูโกนังกยังโกลีกังไรชมโนโชชูโชดิโบโกเชียคัง
อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดูเด้อ
โนโชชูชูโชชูโกโนโกจังกะโลชมโนโชชิโตชูโยโกนิกันนังกะโยโนโชชิโชเยโตโกมาเมื่อหลังล่ะลูกเอ้ยแม่สิบอกแม่สิบอกดำตรง
ครับ
เอาพวงมาไล่คนละหนึ่ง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 มาเลยลูก
คนละหนึ่งพวงมาเลย
เออพวงมาลัยคนละหนึ่งพวง
คนละหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยให้แต่มันตรงๆน่ะนะ
พวงมาลัยคนละหนึ่ง
บ่ยากดอกลูกหลานสิซื้อมาให้อยู่ดอก
เป็นหยังสิบ่ให้เขาให้แล้วเนี่ย
ให้ตรงๆ
ก็ให้แล้ว
ให้มันแม่นเด้อจ้าแม่เอ้ย
โชโชโนโชชีโซโนอีโชโช
คันบ่ถือลูกหลานสิเอาหยังซื้อ
โชที่โกโนโกเชียงละก็ว่าถือก็ถือบ่ถือก็ว่าบ่ถือเขาว่าตัวก็ตัวหันตัว
บ่ตัวหรอกครับบ่ตัวบ่ตัวถือ
เอาสาธุสาธุ
ถือว่า
ถูกครับถูก
สาธุชูหิวหัวเฉาดูชวง当中就莫切高手西将鼓励恰当个有些将老修修，高雄个汉协ที่ตรงโก西恰多修就接当个，要先讲还小有些就多有， <coughs> 那就修就就会见用手接能，当顶帮汉协的中国汉协啥就
เออเตียอ้อย
中国协头修修也讲我也
ให้ถูกนะหมดนี้เตียให้ถูกแหละ
น้อง
ตีให้ถูกเนาะ
เออเตียเขาให้ถูกอะ ไม่อยู่หรอกหมดนี้
614สามโต้แล้วก็46แม่นบ่ครับ
46นั่นเพิ่นฟ้อนให้เบิ่ง
พอถือว่าบ่ถือนี่เนาะ
เออนั่นแม่ตะเคียนเพิ่นฟ้อนให้เบิ่งแล้วนะ เออนั่นแม่ตะเคียนเพิ่นฟ้อนให้เบิ่งแล้ว โอ้ยงามตัวแม่ตะเคียน
งามครับ
โอ้ฟ้อนงามเลย
เอาเพลงมาเปิดให้ฟังเลย
เออ แม่ตะเคียนเพิ่นฟ้อนให้เบิ่งเลยนั่นโอ้งามเว้ยฟ้อนงาม เออ เออ เออ
งามคัก
โอ้ขั้นมือเราเด้อนั่น
แสดงว่าถือ
เออ
คันมือ
ผู้ใดได้
มีลาบ
ขั้นมือเด้อ
สิมีโชคมีลาภแล้ว
แม่น
เราชูโจเจเราโจเจโตชูอิวเจโตโยเจนังก็โจเจตีโตโจติบัวดิกันนังก็โยจงเต้าชูโจฮิ小当โจชิโจเจโตเจก็ดิกาติโยโตก็
ครับ
พอแล้วสาธุไปแล้วครับไปแล้ว ตัวเลขเดี๋ยวเขียนให้ดูนะครับ
เนาะ
นะครับ
คือเดี๋ยวเขียนให้ครับ
อ่ะท่านผู้ชม เรามาสรุปตัวเลขกันนะครับ มาสรุปตัวเลขกัน
จะได้แคปหน้าจอ
ก็ได้ตามนี้นะครับ
จำไว้มัน
นี่นะครับ เขียนให้แล้วนะครับ
ลืมหรอ
เขียนให้ดูนะครับผม
แคปหน้าจอเด้อ
เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ เป็นแนวทางนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอ้ยมือสั่นพี่น้อง ยื่นไกลโพดใกล้กับเต็มจอเอาพอเบิ่งหูเรื่องอยู่เนาะ614แล้วก็46นะครับ แม่ตะเคียนกลางป่านะครับ แม่ตะเคียนใหญ่ แม่ตะเคียนยักษ์เรามาครั้งแรกนะครับ ได้ตัวเลขแค่นี้นะครับ
ผมแน่
บอกมีแค่นี้นะครับ
แคปหน้าจอ
อ่ะ ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ มักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วผ่านๆนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ